สวัสดีค่ะ ปุ๊กค่ะ เอมม่ากับทีน่านะคะ เรามาดูที่เอมม่าก่อนนะคะ สีแรกเอมม่าเป็นฟังก์ชันที่ถือได้สะพายได้และเป้ได้นะคะ เอมม่าสีนี้สวยมากค่ะ metallic นะคะ Silver Grey Metallic ค่ะ ประกายเงินค่ะ Gold Grey Metallic ค่ะ ประกายทองค่ะ สองสีนี้ต่างกันที่ประกายนะคะ เนื้อเม็ดสีข้างล่างจะเป็นสีเทา โทนสีเทา metallic ค่ะ เนื้อ metallic ช่วยขับผิวให้ขาวผ่องได้ทุกสีผิวแน่นอนค่ะ และเป็นรุ่นที่ขายดีมาก เพราะเนื้อ texture metallic นี้ต้องสั่งผลิตเท่านั้นนะคะ เป็น texture ลายเกล็ดจระเข้เล็ก เดี๋ยวพามาดูเกล็ดจระเข้เล็กกันใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่าเป็นลายเกล็ดจระเข้เล็กที่มีความยืดหยุ่นเพราะเป็น texture ที่ทอในตัวแบบนี้นะคะ และจะเห็นความเงาและด้านของ texture สลับกันไปมานะคะ สวยงามในลุค metallic มากๆ ไม่ได้เป็นเกล็ดเลื่อมนะคะ เพราะอันนี้เป็น texture ในตัวที่ต้องสั่งผลิตเท่านั้น ไม่บาดผิวนะคะ และไม่หลุด สวยมากในสองสีนี้ ถัดมาเป็นสี Flat Silver ค่ะ Flat Silver ก็จะได้ความสดใสขาวผ่องแน่นอนหรูหรามากๆ ชัดเจนค่ะในสีเงินเลย Flat Silver นะคะ สีเงิน จะเห็นว่าสายหนังนะคะ พี่จะได้2เส้นในการถือสั้นขึ้นบ่านะคะ เป็นหนังวัวแท้ค่ะ หนังแท้ 100% ปุ๊กขอพาไปดูอะไหล่ชัดๆจะเป็นอะไหล่รมดำสวยมากต้องสั่งผลิตเท่านั้นและเข้ากันกับเอมม่าหรูเก๋มีสไตล์นะคะ ซิปจะเป็น2หัวซิปแบบนี้เพื่อยืดหยุ่นการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะรูดจากทางซ้ายหรือรูดทางขวาก็ได้ เป็นอะไหล่รมดำสวยงาม สัญลักษณ์ใบ clover ค่ะ สัญลักษณ์ของ Candy Flower นี่คือสี Flat Silver สี Flat Black ค่ะ สีดำมันเงาหรูหราแน่นอน อันนี้ไปงานหรูหรามันเงาเลยค่ะ ไม่ซ้ำใคร และเก๋มีสไตล์ด้วยนะคะ ด้วยรูปทรงของเอมม่าเอง มันเงาหรูหรา ใครเห็นก็ทักค่ะ สวยมาก นี่คือสัญลักษณ์ของรักแท้และความโชคดีนะคะ เนื้อนะคะ มีความด้านเงาสลับกันแบบนี้ เวลาเราขยับมุมคือจะมีความวิบวับเงาหรูหรา ตาม texture เลยค่ะ นี่คือ texture metallic ลายเกล็ดจระเข้เล็กนะคะ ลองเทียบสีแฟลชนี่เราจะเห็นชัดเจนในสี Flat Black และ Flat Silver Gold Grey นี่ประกายทองค่ะ ประกายทองและริมสุดคือประกายเงินชัดเจน ในแสงเงาสวยมาก ด้านล่างจะเป็นทีน่านะคะอ๋อเดี๋ยวเรามาขนาดเอมม่านิดนึงก่อน ไหนเรามาอยู่ในที่สีประกายทองแล้วกันนะคะ ความกว้าง 8.5 นิ้วนะคะ สูง 11.5 นิ้ว ฐาน 4.5 นิ้วค่ะ สามารถเป้ได้ ในลักษณะนี้นะคะ ในเกี่ยวเข้ามุมแบบนี้แปลว่าพี่จะได้สายเส้นยาวไปอีก2เส้นค่ะ และสะพายได้ ใน เกี่ยวโค้งด้านข้าง แบบนี้ค่ะ นี่คือเอมม่านะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูโปรที่มีอยู่ ขอเทียบกับทีน่าก่อน ทีน่าจะเป็นทางด้านล่างนะคะ เป็น ถือกระเป๋าถือและสะพายได้ สีที่เห็นจะเป็น Silver Grey ค่ะ ประกายเงินค่ะ Silver Grey Metallic สีเทาพื้นด้านล่างเป็น look metallic นะคะ ประกายเงิน สีที่2คือ Silver Flat Silver ค่ะ ประกายเงินเลยค่ะ เป็นเงินดูสดใส Flat Silver นะคะ สดใสหรูหรา และ สี Green Mirror ค่ะ Green Mirror สวยมาก จะเห็นอยู่ในทีน่าซึ่งมีใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นใบสุดท้ายแล้ว สวยมาก เป็นเขียวมรกตจริงๆ และสีนี้ Brown Grid ค่ะ สวยมาก จะมีอยู่ในทีน่านะคะ ซึ่งมีไม่เยอะแล้วค่ะ Brown Grid จะเป็นน้ำตาล copper พร้อมสายสะพายสั้นและสายสะพายยาว Brown Grid 2ใบสุดท้ายค่ะ ขนาดของทีน่านะคะ ความกว้างของทีน่า 11 นิ้วค่ะ สูง 9 นิ้ว และฐาน 5.5 นิ้ว จุค่ะ ทีน่าเป็นทรง 3 ช่องแบบนี้ไว้ใส่ของนะคะ คุ้มมาก จุคุ้มเลยค่ะ นี่คือทีน่าทรงถือแล้วดูสวยหรูมากๆด้วย texture metallic ที่เนื้อผ้าต้องสั่งผลิตเท่านั้นนะคะ ทีน่าจะมีสายสะพายสั้น แบบนี้ 1 เส้นนะคะ ไนลอนทอแน่นค่ะ อะไหล่รมดำที่ต้องสั่งผลิตเท่านั้น ที่สะพายขึ้นบ่าแบบนี้ในทีน่าและสายสะพายยาวอีก1เส้นค่ะ ในทีน่าที่พี่จะได้สาย2เส้นไว้ใช้งาน ในฟังก์ชันถือขึ้นบ่าแบบนี้ และสายเส้นยาวมีไว้ให้พี่สามารถ cross body สะพายยาวเลื่อนระดับได้นะคะ ในราคาโปรค่ะ ทีน่ามีโปรราคา 2,690 บาท พร้อม PB ค่ะ PB เป็นใบแถมน่ารักนะคะ ซึ่ง PB มูลค่า 590 บาทค่ะ แต่โปรในวันนี้ทีน่าพร้อม PB ใบเล็กคู่นี้ราคา 2,690 บาทเท่านั้นนะคะ PB ตัดหนังวัวแท้เช่นกันค่ะ หนังแท้ 100% แบบนี้ พร้อมสายคล้องข้อมือไว้ให้เราเกี่ยวใช้งานลงรถ ใช้คู่กับทีน่าแบบนี้ได้ สามารถเลือกสีได้นะคะในสีของทีน่าและ PB แบบนี้ที่เห็นอยู่นี้เป็นประกายเงินนะคะ สามารถเลือกแมทชิ่งคู่กันแบบนี้ หรือสามารถเลือก PB ประกายทองค่ะ Texture Metallic ลายเกล็ดจระเข้เล็กนะคะ อันนี้จะเป็นสีเทา Metallic ประกายทองค่ะ สามารถเลือกข้ามสีแบบนี้ได้ หรือเลือกเป็นคู่สีแบบนี้ได้ใน Flat Silver PB คู่กับทีน่าใบนี้ที่สะพายสั้นได้แบบนี้ ถือสวยหรู ได้ หรูหราใช้งานประมาณนี้ น้ำหนักเบามากค่ะ 550 กรัมเท่านั้นนะคะ เลือกแบบนี้ก็ใช้งานคู่กันได้ดีในราคาโปรค่ะ คู่นี้ลดเหลือ 2,690 บาทเท่านั้นนะคะ เรามาดูเอมม่าที่สามารถเลือกสี PB ได้เช่นกันนะคะ โปรแถม PB ใบเล็กใบนี้แบบนี้จะแถมจนกว่า PB นะคะ ใบเล็กนี้จะหมดนะคะ ในราคาโปรลดพิเศษ ลดเหลือ 2,690 บาทเท่านั้น ในคู่ที่สามารถเลือกสีใน PB จับคู่แบบนี้ได้เลยใน Emma ประกายทอง และเลือก PB สีเทาเมทัลลิกประกายเงินแบบนี้ได้ค่ะ Emma อย่างฟังก์ชันที่บอกนะคะ ถือแบบนี้ได้ในสายหนังวัวแท้ 2 เส้น และสะพายยาว ที่สามารถเลื่อนปรับระดับได้ สามารถปรับสะพายยาวเลื่อนระดับเป็น cross body ได้เช่นกันค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะ cross body ได้เป็นทรงเก๋ๆลุยๆ เก๋มากค่ะ และสามารถเป้ได้ในฟังก์ชันที่ปุ๊กบอกนะคะ สามารถเป้ได้ในลักษณะนี้ปุ๊กขอโชว์สีให้ดูในสีดำ Flashback มันเงาหรูหราไปงานได้เลยค่ะ จะไปเที่ยวก็ดูเก๋ไม่ซ้ำใครใน texture แบบนี้นะคะ ที่ต้องสั่งผลิตเท่านั้น สามารถเป้ได้ในฟังก์ชันสาย 2 เส้นแบบนี้ค่ะ นี่คือสี Flat Black ในรุ่น Emma นะคะ ซึ่งมีโปรเช่นกันในโปรลดพิเศษคู่นี้ ใบใหญ่ใบนี้พร้อมใบเล็กนี้นะคะ ลดเหลือ 2,690 บาท ตอนนี้ทั้ง 2 รุ่นนี้ทั้ง Emma และ Tina พร้อมโปรแถมนะคะ PB ลดเหลือ 2,690 บาท PVP ลดเพิ่มได้นะคะ จัดส่งฟรี EMS ค่ะ ทักหาพี่แอดมินได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ